สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับไป ดูข่าวแรกเลยนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดหนองเม็กตำบลคึมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมา ร่วมบุญมหาสังฆทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีท่านสสสุขสมรวยวันทนียกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญครับเขตหนึ่งก็ได้มาเป็นประธานในพิธีครับเป็นครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยมีพระครูสิริสมาจารคุณครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับก็ได้อนุโมทนามาเป็นประธาน ครับฝ่ายสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมบุญมหาสังฆทานต่างก็ดีใจได้ฟังธรรมะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับในบุญมหาสังฆทานปีนี้วัดหนองเมฆก็ท่านเจ้าอาวาสครับพระประหลัดสมศักดิ์ธรรมวโร ครับอนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญตลอดทั้งครับในชุมชนผู้สื่อข่าวสังเกตได้เห็นได้ว่าประชาชนมาเป็นจำนวนมากต่างก็ได้มารับของของโรงทานมีโรงทานเป็นจำนวนมากครับต่างคนก็ได้เอากระเป๋าเอาถุงมาใส่ขนมข้าวต้ม <laughs> ครับท่านผู้ชมครับก็จะมีครับบริษัทอืมครับนี่เพจขายของถูกมีเจ้แพรขายของถูกขายของดีมีเจ้หมวยขายของ ถูกขายของดีเจ้เน็ตขายของดีขายของถูก <laughs> นี่ครับก็เอากระเป๋าเอาสินค้ามาจำหน่ายครับเงินก็ได้ถวายวัดเนี่ยครับนี่เงินก็ได้ถวายวัด ขายของในจำหน่ายในราคาถูกเฉพาะวันนี้ครับเฉพาะวันที่บุญมหาสังฆทานครับต่างอนุโมทนาครับจะเห็นได้ว่าในชุมชนหนองเม็กนี่ก็จะมีไร่ออร์แกนิกเอ่อไร่ออร์แกนิกไร่เอ่อครับต่างคนก็เอาผลหมากรากไม้มาแจกครับมีครับมะละกอมีครับหน่อไม้ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็แจกครับวันนี้แจกของทานครับต่างก็ดีใจนี่ท่านมาชมครับท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศนี่ท่านสส <laughs> คุณป้าครับวิ่งมาโอบกอดท่านสสสุขสมรวยวันทนียกุลท่านก็บอกว่าครับนี่ได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนถ้าหากว่างเว้นจากภารกิจทางรัฐสภาก็จะกลับมาครับเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนจะ ลงพื้นที่มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นหนทางไม่ว่าไฟ ถนนหนทางไฟส่องสว่างครับตลอดทั้งร่วมทำบุญนี่ครับท่านผู้ชมครับ จะเห็น ได้ อยู่ตลอดว่าท่านสสสุขสมกล้วยวันทนียกุลขวัญใจ <laughs> ครับพี่น้องประชาชนนะครับในครับพื้นที่ครับอำนาจเจริญเขตหนึ่งครับท่านก็จะออก
คณะคุณครูโรงเรียนบ้านหนองเม็ก
มาเยี่ยมเยียนมาทำบุญมาร่วม
เข้ากับได้มาครับ
บุญร่วมกุศลใน
อ้าวรวมบุญกุศล
จะเห็นอยู่หลายๆงานครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวสังเกตได้ <laughs> ประชาชนต่างก็ครับเห็นท่านสสมาวันนี้พร้อมคณะมีท่านสจประวิตรศรียาเทพตลอดทั้งครับคณะท่านก็ดีใจ
เนาะรวมบุญกุศลเป็น ครับ ค่ากองอำนวยการ
<laughs> คุณป้าครับนี่เห็นแล้วครับยิ้มเลยนะครับต่างก็ครับได้เห็นสส ในครั้งนี้ครับมาร่วมงานต่างก็ดีใจเป็นกำลังใจให้